ครับ วันนี้ผมก็ได้ไป เช่าวัตถุมงคล เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ ผมก็ได้เช่ามา ในราคา เหรียญละสามร้อยบาทนะครับ นำมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เช่ามาจากวัดสะแกนะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากนะครับ มีโค้ดตอกตรงสังฆาตินะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันนะครับ เขียนว่า รุ่น ปฏิบัติธรรม วัดสะแกอยุธยา พศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครับ พระก็จะมีความสวยงามมากนะครับ ท่านใดสนใจ เช่าต่อผมก็ ทักแชทมาได้นะครับ ผมยินดีปล่อยให้นะครับ